อมฤตธรรม อมตะธรรมกับอมฤตธรรมเป็นคำเดียวกันหรือไม่เกี่ยวกับพลังจิตหรือจุดวิเศษหรือจุดพลังอำนาจหรือไม่อย่างไร อมตะธรรมคือธรรมอันไม่ตายครับ อมฤตธรรม อันเนี้ยเป็นคำเดียวกันแต่ว่าเป็นภาษาสันสกฤต ในที่เราเรียกว่าน้ำอมฤตน้ำอมฤตคำเนี้ยครับอมตะคำเนี้ยเป็นภาษาอินเดียเป็นภาษาบาลีภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตนี่เป็นคนละภาษากันเช่นคำว่าสิกขา สิกขาเนี่ยที่เราเรียกว่าลาสิกขา ทำไมต้องเรียกว่าลาสิกขาเพราะว่าพระบวชมาแม่ชีบวชมานักบวชบวชมาเนี่ยเพราะเราบวชมาเรียน จึงว่าจึงเรียนเมื่อไม่เรียนแล้วจึงเรียกว่าลาสิกขา ภาษาสันสกฤตใช้คำว่าศึกษา สิกขากับศึกษาอันเดียวกัน อย่างคำว่าภาษาอินเดีย คำว่าสัตว์ คำว่าสัตว์ในภาษาอินเดียแล้วก็แปลว่าสัตว์เนี่ย แต่ภาษาสันสกฤตเรียกว่าปสุ ปสุ มีวัดวัดหนึ่งที่อยู่เมือง กาฐมาณฑุ เขาไปเด็กน้อยเขาไปเลี้ยงวัว แล้วเขาก็ไปเจอว่าแม่วัวเนี่ยเดินไปถึงตรงเนี้ยแล้วน้ำนมมันไหลลงตรงเนินดินนั้น แม่วัวตัวไหนเดินผ่านอันนี้เรื่องเล่านะครับแม่วัวตัวไหนเดินผ่านก็น้ำนมก็จะไปยืนเฉยๆน้ำนมก็จะไหลลงไหลลงเขาก็เลยไปขุดดูปรากฏไปเจอศิวลึงอยู่ใต้ดินอันนี้เป็นเรื่องเล่า เขาก็เลยสร้างวัดเพื่อถวายพระศิวะวัดนั้นชื่อวัดปะสูปตินาถ ที่เป็นผู้วัดที่เป็นที่พึ่งของสัตว์ของเหล่าสัตว์หรือของหมู่สัตว์เรียกว่าปสุ ภาษาบาลีใช้คำว่าสัตวะภาษา สันสกฤตใช้คำว่าปสุบ้านเรามาเรียกรวมกันว่ากรม ปศุสัตว์ ปสุเป็นภาษาสันสกฤตสัตว์เป็นภาษาบาลีเอามารวมกันเลยกรมปศุสัตว์ครับเรียกว่าสัตว์สองตัวครับ บ้านเรานี่ชอบเอาภาษาบาลีแปลกๆมาบวกกันเช่น วัดป่าคีรีบรรพตคีรีก็ภูเขาบรรพตก็ภูเขาภูเขาสองลูกอย่างนี้แหละครับ เนี่ยเราก็เป็นภาษาเป็นสองคำคำว่าอมฤตธรรมกับอมฤตธรรมเป็นคำเดียวกันครับ เป็นคำเดียวกันแต่เป็นคนละภาษาเท่านั้นเองทีนี้ไอ้คำว่าอมฤตธรรมหรืออมฤตรสนี่ท่านหมายถึงพระนิพพาน แต่ศัพท์ของหลวงพ่อท่านไม่ได้เรียกพระนิพพานคำว่าอมฤตธรรมของหลวงพ่อหมายถึงความสงบของจิต ที่หลวงพ่อบอกว่า ถ้าได้สัมผัสกับอมฤตธรรมในสมาธิท่านหมายถึงจิตที่มันสงบเพิ่นก็เรียกว่าอมฤตธรรมเหตุผลเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยเจอรสแบบนี้อมฤตธรรมอมฤตรสเนี่ยเราไม่เคยเจอรสแบบนี้ถ้าถึงอมฤตธรรมแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยได้เขาเรียกว่าเปลี่ยนนิสัยได้ฉะนั้นเจอความสงบแล้วท่านบอกว่าความสงบในสมาธินี่เป็นความอร่อยของเหมือนกับความอร่อยของการทำสมาธิเหมือนกับความอร่อยของการกินข้าว ถ้าเจอความสงบอย่างนั้นหลวงพ่อเรียกว่าอมฤตธรรมหรืออมฤตรสซึ่งหมายถึง ความสงบของจิตทีนี้ถ้าถามว่าเกี่ยวกับพลังจิตหรือจุดวิเศษหรือไม่หรือจุดพลังอำนาจหรือไม่จุดอมฤตธรรมหรืออมฤตรสนี่ยังไม่ถึงจุดพลังอำนาจครับแค่จิตเข้าไปสงบอย่างเดียว จิตเข้าไปสงบอย่างเดียวหลวงพ่อเรียกว่าอมฤตธรรมเพราะมันเหมือนกับน้ำทิพย์ที่ชโลมหัวใจ เป็นจุดวิเศษไหมวิเศษสิเพราะไม่เคยเจอ เกี่ยวกับพลังจิตไหมถ้าพลังจิตไม่พอจะไม่สามารถเข้าไปสัมผัสความ ขจัดอารมณ์ทั้งหมดออกจนเห็นตัวจิตจริงๆที่เรียกว่าอมฤตธรรมหรืออมฤตรสนั่นแหละครับแม้ตัวนี้ยังไม่ถึงตัวจิตจริงด้วยนะแค่จิตเข้าไปสงบ สงบก็เป็นอารมณ์หนึ่งยังไม่ใช่ตัวจิตยังไม่เจอตัวจิตจริงๆนะยังไม่เจอตัวรู้ด้วยแต่เจอเพียงความสงบของจิตส่วนนี้หลวงพ่อเรียกว่าอมฤตธรรมหรืออมฤตรสครับแต่คำว่าอมฤตธรรมที่เรียกว่าธรรมไม่ตายหมายถึงบุคคลผู้บรรลุพระอรหันต์บรรลุพระอรหันต์คือไม่กลับมาเกิดอีกแล้วศาสนาอื่นนี่สอนให้คนกลัวความตาย ไหมเคยเห็นไหมว่าบางศาสนาท่านบอกว่าผลของความบาปคือความตายเราจะมีชีวิตนิรันดร์ท่านสอนกันอย่างนั้นแต่สำหรับพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้พวกเรากลัวความตาย ท่านสอนให้พวกเราอยู่กับความตายคือเรียนรู้ความตายแต่ให้กลัวความเกิด เพราะถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่ตาย ไอเราก็ร้องไห้กันตอนตายทำไมไม่ร้องไห้กันตอนเกิด เพราะพอเกิดมาปุ๊บก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเกิดมาปุ๊บมันก็ต้องตาย เพราะความเกิดกับความตายเป็นอันเดียวกันมันมาด้วยกัน พอเราตายจากความเป็นทารกเราก็มาเป็นเด็กตายจากความเป็นเด็กแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็เป็นผู้ใหญ่ไง มันตายอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันตายอาบน้ำลองไม่อาบน้ำสัก2 วันจะโยมแม่ชีจะรู้ความตายเลย ถูมันออกนี่ ไอ้นี่ก็แปลกดีเหมือนกัน ไอ้ตาเนี่ยก็รู้ว่าขี้ตานะหูก็รู้ว่าขี้หูนะ ฟันก็รู้ว่าขี้ฟันแต่พอออกจากแขนจากขาปุ๊บถามหาเจ้าของขี้ใคร หาเจ้าของไม่เจอไอ้เนี่ยไอ้นี่แหละความตายนะมันตายออกมาแล้วนี่มันตายออกมาแล้วเนี่ย นี่คือความตายเซลล์นี้มันเกิดมาแล้วมันถึงเวลามันก็ตายออกมาเป็นขี้ใครไม่รู้ล่ะแต่มันมาอยู่กับเรา ชอบไม่ชอบนะอะไรขี้ๆนี่ออกจากรักแร้ไปหาว่าเป็นขี้เต่าเฉยอย่างนั้นนะ <laughs> เราไม่บอกว่ามีขี้กูนะแต่บอกว่าขี้คนอื่นทั้งนั้นเลย ฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเมื่อเราสังเกตความตายมันจะตายอยู่ตลอดเวลานั้นละเดี๋ยวหูก็ตายจากเดี๋ยวตาก็ตายจากมันจะตายจากทีละอย่างสองอย่างไปครับฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าถามพระอานนท์ว่าเธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง ท่านแม่ชีทั้งหลายคิดถึงความตายถ้ากลัวตาย ข้ากลัวตายชาตินี้จะได้ตายหลายชาติแม่ชีจำไว้นะนั่งสมาธิมาแล้ว งู <laughs> นึกถึงคำแม่ชีบอกใจตัวเองบอกว่ามันเป็นงูหรือเปล่ามันตกลงมาเนี่ยบอกมันเลยถ้ากลัวความตายชาตินี้เธอจะได้ตายอีกหลายชาติแต่ถ้าเธอกลัวตายหลายชาติเธอจะได้ตายแค่ชาตินี้ เมื่อไม่เกิดมันจึงไม่ตายเมื่อไม่เกิดท่านจึงเรียกว่าอมฤตธรรม ธรรมที่ไม่ตายเพราะไม่เกิดศาสนาอื่นมองไปข้างนอกมองไปข้างนอกมองไปที่ความตายเอาความตายมาขู่กัน แต่สำหรับศาสนาพุทธไม่ได้ขู่ความตายศาสนาพุทธขู่ความเกิด นะร้องห่มร้องไห้เพราะกลัวว่าจะพัดภาคทำไมบางทีก็ เขาร้องไห้เพราะเขาพัดภาคกัน นะทำไมเขาไม่ร้องไห้ตอนที่มาเจอกันนะเพราะยังไงมันก็พอมีเจอมันก็ต้องมีจากมีพบมันก็ต้องมีจากจากเป็นเห็นน้ำใจจากตายได้น้ำตา เนี่ยพอเห็นความตายขึ้นมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กันมนุษย์กลัวตาย เราจึง บัญญัติศัพท์คำว่าตายนี่เยอะไปหมดโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย สวรรคต ทิวงคตอสัญญกรรม มรณภาพ ถึงแก่กรรม หมดบุญ มรณภาพ พระตายเรียกมรณภาพเนาะ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินตายก็เรียกว่าสวรรคตนี่หรือ นายกรัฐมนตรีตายก็เรียกว่าอสัญญกรรมอย่างเงี้ย คันขี่เราตายเอิ้นว่ามับหมาได้ไหมสิ <laughs> ขี่เราตาย ในโลกนี้มีใครไม่ตายบ้าง ตายเร็วบ้างช้าบ้างอย่างที่เห็นบาปหรือบุญหนุนนำเป็นกรรมเวร ลืม เอาซ้ำนี่แหละเพิ่นสิว่าร้องเพลง ก็จะว่าร้องเพลงดังนั้น <coughs> พระพุทธเจ้าท่านจึงให้นึกถึงความตายพิจารณาความตายเพื่อคลาย เมื่อเจอเมื่อเห็นความตายมันจะคลายกำหนัดเมื่อเห็นความตายมันจะคลายกำเนิดเมื่อเห็นความตายจะได้ลดได้ละได้สลัดได้วาง นั้นท่านจึงให้พิจารณาความตายเพื่อป้องกันการเกิดเนี่ยศาสนาเนี่ยท่านชี้ลงที่ความเกิดชี้จุดมันชี้เหตุของมันตายมันเป็นผลเหตุ เกิดมันเป็นเหตุเกิดมันเป็นสมุทัยตายมันเป็นผลคือความทุกข์ฉะนั้นท่านให้ชี้ลงแก้ลงปะหาตบันติเมภิกขเวให้ประหารมันคือประหาร หลวงพ่อพูดบ่อยๆทุกข์ต้องกำหนดรู้ สัจจิกาตบันติเมภิกขเว ภิกษุทั้งหลายทุกข์ควรกำหนดรู้ อิทังโคปนะตังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยปะหาตบันติเมภิกขเวเนี่ยเมื่อเห็นสมุทัยเธอพึงละ เธอพึงละ ตังโคปนิทัง ทุกขนิโรโท ทัคคามินีปฏิปทาท่านบอกว่าสัจฉิกาตบันติเมภิกขเว มรรค ควรทำให้แจ้งขออภัยนิโรธควรทำให้แจ้ง ภาเวตบันติเมภิกขเวมรรคควรเจริญให้มาก ใน ปฐมเทศนา ใน นี่ทำไมวันนี้เป็นรีบๆแล้วคิดอะไรไม่ออกเนาะ มันจะรีบไปไหนไม่รู้รีบเพราะว่าเจ้าอาวาสบอกว่าจะมาสวดเมตตาหลวงด้วยก็เลยเป็นรีบๆพอรีบแล้วคิดไม่ออกทีนี้ ในบทที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาไว้เป็นกันแรกเรียกปฐมเทศนาพระองค์ทรงชี้อริยสัจสี่ที่หลวงพ่อพูดบ่อยๆเลย คือทุกข์ควรกำหนดรู้สาเหตุของทุกข์เรียกว่าสมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรเจริญให้มากสี่อย่างเนี้ยจึงเรียกว่าเป็นหนทางของความดับทุกข์ดับทุกข์จากต้นมันจากสมุทัยมันเราดับจากสาเหตุของความทุกข์คือสมุทัยฉะนั้น ส่วนนี้ท่านจึงเรียกว่าเมื่อดับแล้วท่านจึงเรียกว่าอมฤตรสอมฤตธรรมคือความไม่ตายครับ